อืม
นะง้าวเขาเรียกว่าง้าว คชรัต
อ๋อ
นะง้าวคชรัต
ครับ
นะเนี่ยหยิบมาหน่อยทีนี่ง้าวคชรัตอันนี้ นะ
นี่เหรอฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ยอันเนี้ยพญานาคเนี่ยท้องเนี่ยตรงเนี้ย นั่นละ นะ ต้องใช้อันนี้ นะเขาเรียกว่ากระชากดวง นี่ต้องกระชากดวงต้องอันนี้
ครับ
นะนี่ตรงนี้ง้าวคชรัตแม้พญาช้างสารยังต้องลงเลย
ครับ
นี่เป็นไม้งิ้วดำ
ครับ
ไม้งิ้วดำอันนี้ต้องเรียกว่ากระชากดวง
ครับ
นะเวลาลงปั๊บเนี่ยต้องแปะหน้าผากอย่างนี้เลย นะพลิกดวงกระชากดวงออกมานะคาถาอาคมพ่อแม่นี่หลวงพ่อพัดลงไว้แล้วอันนี้
อืม ครับ
หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน
อ๋อ ครับ
นะท่านลงไว้แล้วแหละกระชากดวงพลิกดวง
อืม อืมฮะ
ญาติโยมไม่ได้สอนให้งมงาย
ครับ
นะแต่ถ้ามีโอกาส
อืม
ทำมาค้าขึ้นบางคนบางลงจะลงสมัค
ครับ
รสสนะมีรัฐมนตรีมาหาแล้วเดือนนี้
อืม ครับ
มาแล้วจะไปเอ่ยชื่อเขา
มาแล้วใช่ไหมฮะ โอ
รัฐมนตรี
้ ฮะ
นะเขาก็มาหาปรึกษาก็บอกว่า
อืม
ดี
อืม
นะไปต่อได้นะมีมาแล้วอย่าไปเอ่ยชื่อเขา
อืม อืม เมื่อเช้าผมเห็นรถป้ายแดงมา รถป้ายแดงเนี่ยพอหลวงพ่อเจิมและจานอะไรบ้าง
จานหัวใจท้าวเวสสุวรรณเวสสะพุทธะ
อืม
นะแล้วก็อิติปิโสโสทายะ
อืม
อิติปิโสพระพุทธธรรมประสงค์
ครับ
ขอให้พระพุทธคุณังพระธรรมคุณังพระสังฆคุณังคุ้มครองป้องกัน
ครับ
รถคันนี้วิ่งไปไหนมาไหนปลอดภัยไม่อันตรายอย่าตายโหงอธิษฐานอย่างนี้อย่าให้ตายโหง
อืม ครับ
นะแคล้วคลาดปลอดภัย
อืม
มาเจิมเรื่อยวันหนึ่ง2 คัน5 คัน3 คัน
อืม
แล้วแต่เขามาว่างเวลาไหนก็มา
ครับนะ
นะแต่ส่วนมากตอนนี้บอกตรงๆเลยว่าเขาจะมาเบี้ยแก้
เบี้ยแก้
มาบูชาเบี้ยแก้กันเยอะ
เพราะเบี้ยแก้ของที่นี่ออกได้เรื่อยๆนะฮะ
ได้เรื่อยๆโยมมาเอากันไม่ขาดเอาไปแช่น้ำมนต์เอาไปแก้ทิศแก้ทางนะตรง บ้านวางที่ล้อมบ้าน
ครับ
แก้ทิศแก้ทางบริษัทร้านค้าที่ดวงไม่ดีกำลังจะล้มเนี่ยเอาเบี้ยแก้เนี่ยไปฝัง
ครับ อืม
อันนี้เป็นเบี้ยครู
ต่างยังไงฮะตัวเล็กตัวใหญ่
เอา อันนี้เขาจะคุ้มครองป้องกันในบ้านคุ้มกันหมดเลย
อืม ถ้าตัวใหญ่นี่
นะตัวใหญ่เนี่ยคุ้มกันบ้าน
อ่าฮะ
ถ้าตัวเล็กเนี่ยเขานิยมไปฝัง
อ่า
เอาไปฝัง8 ทิศ นะมันมีศาสตร์ฮวงจุ้ยมีโป้ยกวยโป้ยแปลว่า8 ยัน8
อืม
ทิศเอาปรับศาสตร์ฮวงจุ้ยทิศทางบ้านช่องให้ดี
อืม
นะแล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณคุ้มกัน
อืม
เราหยอดฝังไปเลยล้อมไปเลยบ้านเราประกอบสัมมาชีพอะไรใดๆก็จะได้ปังได้ดังได้เฮงได้รวย
โอ
จะได้ไม่ผิดพลาดจะได้ไม่ล่มจมจะได้ไม่เจ๊ง
้ ครับ ครับ
นะเรามีเบี้ยแก้หลวงพ่อเจี๊ยบวัดประชาเนี่ยเอาไปฝังบ้านให้รอบทิศเลยนะเขาเรียกว่าแก้ศาสตร์ฮวงจุ้ย
อ๋อ
ไม่ได้สอนให้บ้าบองมงาย
ครับ
บ้าบอคอแตกอะไรทั้งนั้น
อืม
นะเราแก้ทิศแก้ทางบางครั้งมันจนปัญญาหาที่พึ่งไม่ได้อาจารย์
อืมครับ
เขามาหาเราเนี่ยบางครั้งเนี่ย
อืม
นะคิดอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่ถูก
อืม
นะไม่รู้จะไปทิศทางใดก็บอกแล้วรดน้ำมนต์ก็แล้ว
ครับ
ลงฝ่ามือก็แล้ว
ครับ
ลงยันก็แล้ว
อืม
ติดอันนู้นไอ้นี่ก็แล้ว
ครับ
มันแก้ไม่ถูกทิศ
อืม
มันต้องแก้ที่ตัว
อืม
เราแก้ที่ไหนแก้การกระทำ
ครับ ครับ
นะแก้ด้วยการกระทำแก้ด้วยการปฏิบัติตัวปฏิบัติตน
ครับ
แล้วก็หันมาแก้ศาสตร์ฮวงจุ้ยทิศทางปรับทิศปรับทาง
อืม
ให้ดีขึ้น
ครับ
นะบางคนเนี่ยหน้าบ้านร้านไหนแล้วแต่ที่ดูรายการอยู่ตอนเนี้ยไม่เชื่อลองดู
อืม
อย่าเชื่ออาจารย์เจี๊ยบไม่หลอก
ครับ อืม
หน้าบ้านหลังนั้นจะเจ็บ
ครับ
ถ้าเสาไฟฟ้าอยู่ตรงหน้าบ้านต้นเดียวหลักไม่ต้องละแค่คาบเกี่ยวเนี่ยบ้านอยู่ตรงนี้นะ
อืม
นี่บ้านอยู่ตรงนี้นะเสาอยู่นี่นะถ้าคาบเกี่ยวแล้ว
อืม
มันธุรกิจมันไม่ปัง
อืม
มันทำมันปังแต่จะต้องมีปัญหากับบริวารลูกค้าไอ้ลูกจ้าง
อ๋อ
ไปกันไม่รอดเปลี่ยนลูกจ้างบ่อย
ครับ
อยู่ไม่นาน
อืม
เดี๋ยวเพ่นแล้ว
ครับ
เดี๋ยวสร้างปัญหาให้
อืม
และปู่ย่าตายายพ่อแม่อยู่บ้านเจ็บป่วย
อืม
เนี่ยสำคัญเสาไฟฟ้าหน้าบ้านไม่เชื่ออย่าเชื่อนะ
เอ้า อืม
เอาแล้วไปพิจารณาดูว่าจริงไหม
เอ้าเขาบอกอย่างนี้ว่าปกติเสาเนี่ยมันย้ายเขาไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ
ย้ายไม่ได้เราต้องแก้ทิศไง
อ๋อ
เราเอาศาสตร์เอาตรงนี้เอาไปขับนะ
อ่าฮะ
เอาไปขับเอาไปยิงเอาไปติดไว้รับเหมือนกับจานดาวเทียมอ่ะ
อืม อืม
เขายิงมาปุ๊บถ้าเราไม่มีจานดาวเทียมรับขึ้นเรามองไม่เห็น
อืม
แต่ถ้าเรามีป้องกันรับเนี่ยนะจานดาวเทียมเขายิงมาปั๊บปั๊บเข้าจานแล้วปั๊บ
อืม
ติดทุกช่อง
อ๋อนะฮะ
จากร้ายกลายเป็นดี
อืม
นะอะไรก็จะดีดีหมด
อืมนะฮะนี่
นะถ้าไม่เชื่อก็ตามใจ
เบี้ยแก้เนี่ยของหลวงพ่อเนี่ยนะเห็นพ่อบอกนะหลายครั้งหลายหนน่ะคนที่เข้ามาติดตามรับชมเขาก็อยากจะรู้ว่าหลวงพ่อใส่อะไรลงไปบ้าง
ตรงนี้บอกเลยว่าบางทีตาม อื่นๆนะ
ครับ
อาตมาภาพก็ถามกับคนตีเบี้ยแก้เนี่ย
อืม
ถามว่าเขาเอาอะไรมาให้ใส่มั่งเขาบอกไม่มีมีแต่ประหลอด
อืม อืม
แต่อาตมาภาพไม่จะดีเข้าตัวช่วยคนอื่น
ครับ
คิดว่าโยมให้สตังมาตัวละ900เนี่ย
อืม
เราต้องทำของให้เขาเกินร้อย
อืม
นะไม่ว่าจะเป็นผงพุทธคุณผงอิทิเจ
อืม
ผงโสรรัตนมาราผงปัทมัง
ครับ
ผงมหาราช
อืม
นะแล้วก็ผงยันตีนิสิงเห
ครับ
นะแล้วก็มียาจินดามณีประกอบด้วยเขี้ยวกำจัดงากันใจพายกระเด็นเขี้ยวหมูตันฟันเสือโพง
อืม
ขี้ชะมดเช็ด
ครับ
น้ำผึ้งน้ำมะเขือคืน
อืม
ยาหอม108ยาแก้ยากัน
อืม
กันถูกกระทำลมเพลมพัดกันคุณไสยมนต์ดำ
ครับ
ล้างอาถรรพ์ผู้หญิง
อืม
แต่ที่ถูกกระทำผู้ชายที่ถูกกระทำเอาของหยาบของดำให้กินเนี่ย
อืม
ไปลุ่มไปหลงผู้หญิงนอกบ้าน
อืม
นะทุบลูกตีเมียด่าลูกด่าเมียไม่เข้าบ้านจากก่อนคนดีๆแต่กลับกลายเป็นคนนาเที่ยวเตเฮฮาเสเพฮาไปถูกกระทำเอาของดำของสกปรกให้กิน
อืม อ
นะบางคนเนี่ยออกตามตัวเป็นเม็ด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 ไม่ใช่อะไรนะคล้ายๆเสี้ยนไม้อะ
ืม อืม
บางทีถูกกระทำฝังลูกฝังรอยเนี่ย
อืม
มันจะออกตามข้อตามอะไรเนี่ยบางทีตัวนอนเนี่ยช้ำเขียว
อืม
บางทีเจ็บปวดตรงนั้นเจ็บตรงนี้จี๊ดขึ้นมาตรงนี้ ไม่รู้ไปหาหมอหมอก็บอกไม่เป็นอะไร
อืม
ไปหาหมอหมอก็บอกไม่มีอะไรใช้เอ็กซเรย์ก็แล้ว
อืม
นะเข้าอุโมงค์ก็แล้วซีสแกนก็แล้ว
อืม ครับ
นะแต่มันมีอะไรแอบแฝงอยู่ นะบางทีถูกมนต์ดำถูกกระทำลมเพลมพัดเขาฝังรูปฝังรอย
อืม อืม
เขาเขียนชื่อเราเขาเหยียบเขาย่ำเขากระทำสามีเราทำผัวเราทำเมียเรา
อืม อืม
เอามาหาอาจารย์เจี๊ยบ
อืม
มาแก้อาถรรพ์ตรงนี้
บางคนเขาถามว่ายุคนี้ยังมีเหรอ
มีอาจารย์
ฮะ
อาตมาภาพเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องนี้
อ่าฮะ
เรื่องผีเรื่องสาง
อืม
อาตมาก็บอกไปหลายครั้งแล้วว่าอาตมาไปนอนในป่าช้าเนี่ยประสบพบปะโดยตาเปล่าเลย
อ๋อ อืม
นะเป็นแสงไฟพุ่งออกมาเป็นแดงแป๊ดเลยคุณไสยมนต์ดำมีจริง
อืม อืม
ถ่ายภาพติดดวงวิญญาณมาที่เขายังเป็นสัมภเวสียังเที่ยวล่อนเล่พเนจรอยู่เพราะว่าเขาสร้างเวรสร้างกรรมไว้
อืม
ถ่ายภาพติดมาเลย
อืม
นะถึงได้ชื่อว่าวิบากกรรมมีจริงพูดผีปีศาจยังมีจริง
อืม
อาตมาเชื่อเลยเห็นในภาพเลย
อืม อืม
นะแลบลิ้นปิ้นตาก็มี
อืม
เพราะว่าเขามาทำให้เรารู้สื่อให้เราเห็นเขามาขอบุญเรา
อืม
เราไปเซ่นข้าวให้เขาไปไหว้หอเฮียตีให้เขาไปสวดมนต์ภาวนาให้เขา
อืม
และบางทีเด็กๆวัยหนุ่มสาวเนี่ยมันอยากจะเป็นเกจิอาจารย์อยากจะคึกคะนองเป็นศักดิ์เสกเรียกยันอยากจะตั้งตัวเป็นอาจารย์บ้างอะไรบ้างมันก็ไปเรียนตำรามาไปซื้อตำรามาเรียนก็ทำเขา
อืม อืม
แล้วมันก็ทำตามสูตรทำได้ผลเหมือนกัน
อ๋อ
การทำเขาทำให้รักให้หลง
อ๋อ
อาจารย์เจี๊ยบไม่ทำใคร
อืม
แก้อย่างเดียว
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 อ๋อ
ใครทำมาอาจารย์เจี๊ยบแก้อย่างเดียว
อ๋อนะไอ้พวกนี้พอทำแล้วเนี่ยมันติดตัวเลยใช่ไหมหลวงพ่อ
นะนี่ มันเป็นบาปอาจารย์ไปทำเขามันเป็นบาป
แล้วมันติดตัวไปตลอด
มันเข้ากระดูก
อ๋อเหรอฮะ
มันเข้ากระดูก
อ๋อ
น้ำมันผีน้ำมันพรายไม่ได้
ไม่ได้
สวนกระแสกับอาจารย์เจี๊ยบอาจารย์เจี๊ยบตีเดี้ยงหมดละไม่ได้กลัวไม่ได้คุยไม่ได้อวดเก่งอวดดีแต่จะลองกันก็ได้
อ๋อ อ๋ออ่ะ อ๋อ
นะตีกระจายหมดละไม่ได้มนต์ดำเนี่ยไม่เป็นอริกับอาตมาภาพ
อืม ถ้าไปทำมาสมมุติว่าเขาทำมาแล้วเขามาหาหลวงพ่อหลวงพ่อรู้ไหม
รู้ที่ มันมีปฏิกิริยาถ้าของจริงเดี๋ยวมันดิ้นเดี๋ยวมันสั่นเลย
เหรอ
มันตอบโต้เลยล่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเหมือนปลาดุกทุบๆเลย
อ๋อ
หรือจะมีอาการจี้ตรงไหนมันจะออกตรงนั้นปลายเท้าจะจี้จี๊ดจี๊ด
อ๋อ
ฟันตรงสะโพกนะมีดเป็นมีดของหลวงพ่อเดิม
อ๋อ
อาตมาจี้จี้จี้นะไล่คาถาพระเวทพระมนต์ไม่ได้อุตริแต่ถ้าถูกกระทำจริงปั๊บมันก็ตอบโต้ต่อต้าน
อืม อ๋อมันมีปฏิกิริยา
มันจะ ปฏิกิริยาเลย
อ๋อ
อาจารย์เจี๊ยบหลวงพ่อเจี๊ยบทำไมทำเบี้ยแก้ถึงได้สร้างเบี้ยแก้โด่งดังตอนนี้
เออเออ
บอกแล้วว่าไม่ได้คุยสร้างไปแล้ว15 ล้านเงินเบี้ยแก้เนี่ย
อืม อืม
ตั้งแต่อาจารย์มานำเสนอเนี่ยเป็นสะพานบุญเนี่ยสร้างวัดไปกับครึ่งแล้วค่อนครึ่งแล้ว
อืม อืม อืม
นะญาติโยมเขาเอามาใช้แล้วก็ไปได้ผล
อืม
บางทีเนี่ยถูกทุบถูกตีเมียด่าผัวว่าเมียบ่นอะไรเงี้ย
อืม
ได้เบี้ยแก้ไปเมียดีขึ้น
อืม
พูดจาดีขึ้น นะใจเย็นขึ้น
อืม อ๋อ อ๋อมันมีความแปลก
มอง แก้ลาย
ประหลาดแปลกประหลาดเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนที่ไปโดนมา
อ่า บางทีเนี่ยบ่นว่าด่าเมีย
อ่า
บ่นว่าด่าผัวด่าลูกด่าเมียด่าลูกด่าผัว
อ่า อ่า
มองอะไรในบ้านไม่ค่อยเข้าบ้าน
อ๋อ
ตาไม่ค่อยสบ
ตาขวาง
ตาฝาง
เออ
แล้วก็ไม่ค่อยสบตาใครไม่อยากสนทนากับใครอยากอยู่ในโลกส่วนตัวคนเดียว
เออ
เงียบๆนั่นนะถูกกระทำ
เออ เออ
ฝังรูปฝังรอยมันเข้าตามรูผิวขน
เออ
แล้วนานวันเข้ามันปวดมันถึงวันพระวันโกนเนี่ยมันจะร้อนแสบร้อน
เออ
นะถูกลมถูกสายมา
เขาบอกว่าเขาอาจจะทำคนอื่นแล้วก็มาโดนเราได้ไหม
บางทีมันวัน15 ค่ำมันลอยมา
อ๋อเหรอฮะ
มาร้องทักเราแล้วละฮะแล้วรับเลยแล้วก็มาเลยเข้าตัวเลย ไม่ได้สอนให้งมงายมันมี
อ๋อ อ๋อ
บางคนลบหลู่ไม่เชื่ออะไรก็เอาเถอะถ้าจะไม่โดนกับตัวเองไม่เชื่อไม่รู้หรอก
อืม อ๋อ
ต้องโดนกับตัว
อ๋อ
ถ้าโดนกับตัวเมื่อไหร่จะนึกถึงอาจารย์เจี๊ยบ
อ๋อ
แก้ไม่ได้มาหาอาจารย์เจี๊ยบลองดู
เพราะว่าบางคนก็ไปหาหมอหาอะไรก็หาโรคไม่เจอ
อาจารย์เจี๊ยบไม่ได้เก่งละ มาโรคไม่เจอเอ็กซเรย์แล้วทีซีสแกนแล้วก็เข้าอุโมงค์แล้วก็ไม่เจอ
เออ เออ
แต่มันเป็นเพราะอะไรมันเจ็บมันขัดปวดกันหลังเจ็บสะโพกตรงเนี้ย
เออ
ดูแล้วเส้นก็ไม่อักเสบเอ็นก็ไม่เป็นอะไรกระดูกก็ไม่เป็นอะไร
เออ เออ
ให้เอายามากินก็ไม่หาย
เออ
นะบางทีมาดื่มมากลืนน้ำมนต์ส้มปล่อย
เออ
น้ำมนต์ส้มปล่อยของอาจารย์เจี๊ยบเนี่ยรวบรวมบอกแล้ว76 จังหวัด
อืม
อยู่ไม่ได้ตีกระจายออกหมดละนี่โดนอันนี้แน่
อ๋อฮะ
นะถ้าไม่ออกโดนอันนี้
ครับ
พอไม่ต้องอะไรช้างสารเนี่ย
อืม
พญาช้างสารยังร้องเอียกเลยพอโดนก็ไปแอะ
อืม อืม
ช้างยังร้องอ่ะ
ครับ
ไม่ว่าอะไรคุณสายมนต์ดำนี่พญาเนี่ยคชรัตน์
อืม
นะนี่เป็นการที่ว่ามีกำกับไว้นี่คือ
อืม
ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณนี่
อันนี้เอาไว้แตะไล่คาถาอาคม
อ่าฮะ
ในไล่คาถาอาคม
อืม
นะเรียกว่า จับคุณสายมนต์ดำเนี่ยอันนี้เป็นอาวุธ
อืม อืม
นะ
ฮะแล้วหลวงพ่อเนี่ยเวลาที่เขามาเนี่ย สมมุติว่าเขาโดนของอะไรมาไม่รู้ว่าล่ะแต่ว่าเขายังไม่ออกอาการหลวงพ่อ ลงฝ่ามือให้เขาลงหน้าให้เขาเนี่ยมันแก้ตรงนั้นไปด้วยมั้ย
คือว่ามันน้ำมันที่อาตมาภาพใช้เนี่ยเป็นน้ำมันว่าน
อ๋อ
น้ำมันกาหลงน้ำมันกาฝากรักกาฝากมะยม
อ๋อ
และผงพุทธคุณต่างๆฝังอยู่ในน้ำมัน
อ๋อ
และถ้าอาตมาจิ้มให้เข้าไปแล้วเข้าตามรูผิวหนังปั๊บเนี่ยมันจะไปขับสิ่งที่ไม่ดีขับเคลื่อนเลื่อนออกไปหมดเลย
อ๋อ
แก้ร้ายกลายเป็นดี
อืม
เพราะน้ำมันอาตมาภาพเนี่ยหอม
อืม
แล้วอาตมาภาพบอกเลยว่าจะไปใช้ส่งเดชสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เป็นตามสำนักต่างๆเราไม่รู้น้ำมันผีน้ำมันพรายไม่รู้
เออ
แต่มาเจอน้ำมันอาจารย์เจี๊ยบเนี่ยน้ำมันเย็น
อ๋อ
พอจิ้มปั๊บในของร้อนๆที่มันฝังตามรูปตามรอยตามผิวหนังเนี่ยมันจะออกตามรูผิวขนหมด
อ๋อ
ออกไปทางขี้ทางเยี่ยวหมดเลย
เขาบอกว่านั่นของเราก็เป็นพุทธคุณ
พุทธคุณ
เราไม่เป็นพวกไสยเวท
ไสยเวทไม่เอา
อืม
ไม่เอาต้องทำให้เขาเจริญรุ่งเรือง
อืม
ทำให้เขาพ้นทุกข์ทำให้เขามีสุขทำให้เขาร่มเย็น
ครับ ครับ